มันนำเอาเงินเจ้า
ปา
แต่เราน่ะซื้อของใหญ่มัน
ด ลูกแจ็คพอตร้อยล้านเนาะพ่อเนาะ
แม่นพูดแต่ว่ามันน้อยนั่นบ่
ปา ด
มันล้มลงไปซื้อได้นั่น
อายุได้จักปี
ได้ สองปีครึ่ง
สองปีกว่าแล้ว ขึ้นจักเทื่อบ่พ่อ
ขึ้นสองเที่ยวแล้ว
ขึ้นสองเทื่อแล้วบ่
แม่น
ปะโถ
มันเฮ็ดบ่ทัน
ตายซื่อๆแม่เรานี่เป็นงัวบ้านๆบ่
เฮ้ยเฮ้ยแม่แม่มัน เป็นลูกบักใดก็เฮ้ย
พี่น้องเชื่อบ่ว่าแม่มันนี่ ร้อยเจ็ดสิบพี่น้องงัวขาวพุ่นล่ะ ปะโถ มันใหญ่คักใหญ่แน่มึง
มันหูบ่น่ะสีนี่
ก็ฮู้อยู่เดะเนาะ
โอ้
บ่
ก็อยู่นำกันนี่แหล้ว
แต่ว่าหันต่างกินเนาะเสียนี่เนาะหันต่าง
โอ้ย
แม่น
กินเนาะ
แม่น
พุ่นล่ะ ตัวนี้เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านพี่น้อง ย่นย่น
แพงลูกเด้นี่
ใหญ่ใหญ่ย่นย่นพุ่นปาดโถ
ลูกมันคุ้นอยู่แม่มันนั่น
อืมตาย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 พุ่นล่ะพุ่
คุ้น
แน่มันคือสิ
นล่ะ
แม่น่ะ
พุ่นล่ะพุ่นล่ะพุ่นล่ะ อยาก
มันคือสิหืดได้เฮา
เอ้ามันผิดกินแล้วแม่
บ่
เออผิดกินอยากแพงเด้อยากแพง แมนแมนนี่นี่นี่
แต่น้องบายลูกมันยังห่วง
บ่
อืม ตัวลูกมันนี่ขายบ่พอ
ขายก่อน
ตัวลูกมันสิขายบ่
ขายเบิด
ขายจักบาทก็สิขายนั่น อยากได้จักบาท
อยากได้เจ็ดหมื่น
อยากได้เจ็ดหมื่น โอ้มันสิเอาหลายแท้อีพอ เออ มันสิเอาหลายแท้ซ้ำซ้ำเพิ่นให้บ่เอาบ่พอ
บอย
ฮะ
คันเอาก็เอารถว่าเพิ่นบ้างเพิ่นสะเกียได้ได้อยู่
เอาโลดเอาโลดซ้ำเพิ่นให้นั่นพูดล่ะ พูดล่ะไปหาใบหาหลอดไปเลยเด้อพอนี่ยังบ่หรอ ฮะ
โอ้ยอยู่หาเลาะนั่นล่ะ
เพิ่นให้
เออ
เป็นไงล่ะ
เพิ่นให้เท่าใดน่ะสิ
ดำปึ๊ด
ในห้าสิบห้าว่างเงินให้เคลียร์ได้นั่น
โอ
พ่อใหญ่ถอยบ่
บ่แล้วบอกไหมนี่
้ย
โอ้ไหม
เพิ่นให้ห้าสิบห้าอีพ่อว่าจะได้เจ็ดสิบ <laughs> แต่ว่าแม่เป็นงัวขาวสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบพี่น้องเอ้ยงัวจะได้มาใหญ่คักใหญ่แน่พูดล่ะ
มาจังไดวะ
มันสอดออกมาจากไหนโอ้ลูกแจ็คพอตเนาะ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านตัวแม่
โอ
พอมันเป็นยังสี่ตัวแม่
้เจ้าเจ้าสะอ่อนแท้
นี่ล่ะพอนี่เป็นสิ
เจ้าเซิงแล้วบ่น่ะสิเจ้าเซิงอีกแล้วบ่
โอ
เชื่องแล้วสองเที่ยวมันบ่
้ยตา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 ย
บ่ผ่าน
บ่
ตาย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 ตัวแม่มันนี่ว่าบ่พอนี่
ว่าคือกัน
คันได้
กันได้ หกสิบ
ตัวแม่นี่เสียหกหมื่นตัวลูกเสียเจ็ดหมื่น
แม่น
เออเอายกคู่ไปเลยนี่ก็ได้
เอา
สิบสาม
เอาสิบสี่เอาเอาเอา
กะสิแม่น่ะตัวกะสิบสามน่ะตัวตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งเจ็ด
เอาสิบ สิบสาม
ฮะ
สิบสามนี่
กะสิบสามตัวตัวนี้หกตัวนี้เจ็ดเนาะ
เออแม่นสิบสามนี่ล่ะ
เออเจ็ดสองกับสิบสี่กับสิบสามสิบสามนี่คันเพิ่นให้สิบเพิ่นให้สิบสองนี่ขายบ่ เนี่ยตั้งแต่ขอสาวยังต่อแล้วแม่ อันนี้งัวคักๆเนาะ เออเห็นบ่
เอาเอา
เอารถเนาะพอเนาะ
สิบสอง
เออเอาเอา
สิบสองห้าห้าพันเนาะ
สิบสองห้าพัน
เออ
เอาว่าคันเพิ่นให้เจ้าสิบสามคือว่าสิบสองห้าพันบัดที่นี่
เอาไว้อ่ะ
เอาเพิ่นต่อ
เป็นตัวนี่
โอ้เพิ่นต่อ
เออเพิ่นต่อเพิ่นต่อเอาพี่น้องฟ้าวๆเด้อผมสิแปะเบอร์ไว้เดี๋ยวผมขอเบอร์อีพอกันนะครับจังคุยกันนะครับพี่น้องครับ
เป็นบอก อ่า